大家好，同学们好。 สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนทุกคนนะคะ 今天来跟吴老师学习汉语。跟吴老师学习汉语 วันนี้ก็มาเรียนภาษาจีนกับอู老师อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้老师ก็ยังจะพาเราไปทบทวนเรื่อง汉语拼音อีกเช่นเคยนะคะ พร้อมแล้วเราไปทบทวน汉语拼音พร้อมๆ กันเลยค่ะ 汉语拼音นะคะ ก็จะมีอันดับแรก 声母 声母 พยัญชนะ เดี๋ยวเราร้องเพลงทบทวนไปพร้อมๆ กันเลยนะ ป พ ม ฟ เต เท น เล เก เค เฮ จี ชี ซี จื ชื ซื ยื จื ชื ซื จื ชื ซื ยื จื ชื ซื อี อู อี อู ลา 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 แล้วก็ 韵母 韵母 สระ ทบทวนพร้อมกันนะคะ อา อ เอ อี อู ว ไอ เอย เวย เอา โอ โย เย เว เอ อัน เอิน อิน เย เว เอ อัน เอิน อิน เวิน วิน เวิน วิน เวิน วิน อัง เอิง อิง อง แล้วก็ 整体韵读音节 整体韵读音节 เสียงสมบูรณ์ ทบทวนพร้อมกันนะคะ จื ชื ซื ยื จื ชื ซื อี อู วี เย เว เวน อิน วิน อิง อิน วิน อิง แล้วก็ต่อด้วย 声调 声调 วรรณยุกต์นะคะ ทบทวนพร้อมกันนะคะ 一 阴平 一 阴平 二 阳平 二 阳平 三 上声 三 上声 四 去声 四 去声 และ 轻声 轻声 คือเสียงเบานะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คราวนี้ 我们先来复习我们先来复习เรามาทบทวนกันก่อนนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้ว一个词读两遍หนึ่งคำอ่านสองรอบนะคะ然后翻译แล้วแปลด้วยนะ ทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ打招呼打招呼จำได้ไหมคะแปลว่าอะไร การทักทายนั่นเอง ทบทวนนะคะ你好你好สวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะ您好您好สวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะใช้กับผู้ใหญ่นะคะเสี่ยวจางเสี่ยวจาง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหรือผอ.เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ คุณครู ต้าเจีย ต้าเจีย ทุกคน แล้วก็ จื่อ我介绍จื่อ我介绍แนะนำตนเองนะคะ ทบทวนพร้อมกันนะ大家好我叫ตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ来自甘鹏盛幼儿园今年12岁读六年级一班ถ้าเกิดว่าอายุเรายังไม่ถึง12ขวบหรือมากกว่า12ขวบเราก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะคะ หรือใครไม่ได้อยู่ห้องหนึ่งใช่ไหมเราจะยกตัวอย่างเป็นห้องหนึ่งเราก็เปลี่ยนตัวเลขให้เป็นห้องของเรานะ คราวนี้จะมีรูปแบบประโยคนี้นะคะยังจำได้ไหมเอ่ย你好吗你好吗เธอสบายดีไหม我很好我很好ฉันสบายดีมาก นะคะครั้งที่แล้วเราซื้อก็สอนไปแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่ค่อยสบายเราจะตอบว่ายังไง เรามาดู我不太舒服我不太舒服ฉันไม่ค่อยสบายคราวนี้เรามาเรียนรูปแบบประโยคที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะโดยเราเอาคำศัพท์พวกนี้มาเปลี่ยนนะใส่แทนที่ประโยค เหล่านี้นะคะ ลองดู เอื้อ เอื้อหิว เราจะถามว่าเธอหิวไหมนะคะถามยังไงยังจำได้ไหมเอ่ย ทบทวนไปพร้อมกันเลยนะคะ你饿吗你饿吗我很饿我很饿หรือ我不饿我不饿ต่อไปนะคะ เขอ เขอ กระหายเราลองนะคะ พูดตามรูปแบบประโยคนี้ดู你渴吗你渴吗我很渴我很渴หรือ我不渴我不渴เก่งมากค่ะ ทบทวนพร้อมกันนะ คุณ คุณ ง่วง ลองดูนะคะ你困吗你困吗我很困我很困หรือ我不困我不困เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะ你懂吗你懂吗คำว่าตรงนะคะ จะตอบไม่เหมือนคนอื่นเขานะเราจะตอบเป็น我懂了我懂了หรือ我不懂我不懂คราวนี้เราก็ทบทวนไปพร้อมกันแล้วนะคะ คราวนี้เราซื้อก็จะมีเพลงมาให้เรานะคะ ได้เรียนกัน เราจะเรียนคำศัพท์ไปพร้อมๆกับเพลงใหม่นี้นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ชื่อเพลงอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชื่อเพลงอะไรไปฟังกันก่อน
我们拿起笔，我们放下笔，我们打开书，我们合起书，我们站起来，我们坐下来，我们一起快乐学中文。快来快来，
快来快来，
快来快来，
快来快来！
早安你好，晚安再见，还有请谢谢跟对不起。
我们拿起笔，我们放下笔，我们打开书，我们合起书，我们站起来，我们坐下来，我们一起快乐学中文。
快来快来，
快来快来，
快来快来！
快来快来！早安你好，晚安再见，还有请谢谢跟对不起。
ค่ะจบไปแล้วนะคะ เพลงที่เราได้ฟังเมื่อกี้นี้เขาชื่อเพลงว่า我们学中文ดูตามที่เมาส์เราซื้อชี้เลยนะคะ我们学中文แปลว่าพวกเราเรียนภาษาจีน เราซื้อแปลตามสีให้เลยนะคะ สีตัวหนังสือ我们พวกเรา 学 เรียน จงเหวิน ภาษาจีนนะคะในเพลงเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าในเพลงน่ะเขาร้องว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าประกอบไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อมๆกับร้องเพลงไปได้ด้วยเลย ทีแรกเลยเขาพูดว่า我们拿起笔我们拿起笔我们พวกเรานะคะ拿起笔หยิบดินสอขึ้นมา ส่วนอันที่สองประโยคที่สองนะคะเขาร้องว่า我们放下笔我们放下笔ก็คือพวกเราวางดินสอลง พวกเราวางดินสอลงนะคะ我们放下笔แล้วก็เขาก็ร้องต่อว่า我们打开书我们打开书พวกเรา打开书เปิดหนังสือ打开书นะคะเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วก็ต่อมาเขาก็พูดว่า我们合起书我们合起书合起书นะคะปิดหนังสือ合起书ปิดหนังสือเราจะทำท่าตามไปด้วยนะ合起书我们站起来我们站起来พวกเรายืนขึ้นมา เอาจริงๆเราจะยืนขึ้นมาเลยก็ได้นะคะหรือเราจะทำท่าแค่ทำท่าก็ได้我们站起来我们站起来我们坐下来我们坐下来ก็ทำท่านี้ก็ได้ค่ะ坐下来หรือเราก็นั่งลงเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตอนทีแรก站起来เรายืนขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วเราก็坐下来นั่งลงไปนะคะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ打开书คือไอไคเราจะพิมพ์ผิดไปนะคะพิมพ์ตกตัวไอไปตัวหนึ่งเป็นเคออาคาแทนนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ打开นะคะพิมพ์ผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะคะต่อไปนะคะ แล้วเขาก็ร้องต่อ我们一起快乐学中文ทีแรก我们学中文นะคะเอาคำนี้เติมไปตรงกลาง一起快乐一起นะคะมันจะแปลว่าด้วยกัน快乐ก็คือมีความสุขอย่างมีความสุขนะคะ我们一起快乐学中文พวกเราเรียนภาษาจีนด้วยกันอย่างมีความสุข我们一起快乐学中文ตรงนี้เราก็จะทำเป็นท่านี้แทนนะคะเข้าจังหวะ我们一起快乐学中文快来快来ตรงนี้นะคะที่เขาร้อง快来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 แล้วเขาก็ท่องคำศัพท์นะคะคำศัพท์ก็จะมีเจ้าอันเจ้าอันก็คืออรุณสวัสดิ์หนีฮาวสวัสดีวันอันราตรีสวัสดิ์ใจเจี้ยน ลาก่อน นะคะ อันนี้คือเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไป พร้อมๆกับการร้องเพลงนะคะแล้วเขาบอกไหโยชิง เซี่ยเซี่ย เกินตุ้ยปู้ฉีไหโยแปลว่ายังมีชิงแปลว่าเชิญหรือโปรดกรุณาชิงตัวเดียวนะคะเชิญหรือโปรดกรุณา เซี่ยเซี่ย ขอบคุณ เกินและ ตุ้ยปู้ฉี ขอโทษนะคะ ถ้าเราร้องเพลงนี้ได้เราก็จะได้คำศัพท์อีกเยอะเลยนะคะเราซื้อจะให้เราทำท่าทางประกอบไปนะคะจะได้จำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นและร้องเพลงได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเจ้าอันนะคะเจ้าอันอรุณสวัสดิ์ เราก็ทำเป็นเจ้าอัน เจ้าอันก็คือตอนเช้าใช่ไหมคะอรุณสวัสดิ์เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นสูงๆอยู่ เจ้าอัน หนีห่าวสวัสดีแบบไทยๆเราเนี่ยนะคะหนีห่าว วันอัน วันอัน ใจเจี้ยน ใจเจี้ยน ลองทำท่าตามดูนะคะใจเจี้ยนไหโยชิง ไหโยชิงนะคะชิงก็คือเชิญหรือโปรดกรุณานะคะเซี่ยเซี่ยเราทำเป็นท่านี้เซี่ยเซี่ย เกินตุ้ยปุฉีตุ้ยปุฉีก็คือการขอโทษเราโค้งคำนับลงมานะคะตุ้ยปุฉี เดี๋ยวเราลองย้อนกลับมาทำท่าพร้อมกันนะลองดูนะคะตั้งแต่อันแรกเลย 我们拿起笔拿起笔ทำท่าหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ我们拿起笔我们放下笔我们拿起笔我们放下笔我们打开书我们打开书我们合起书我们合起书ปิดหนังสือนะคะ我们站起来พวกเรายืนขึ้น我们站起来我们坐下来我们坐下来แล้วก็我们一起快乐学中文พวกเราเรียนภาษาจีนไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะก็จะทำเป็นท่านี้我们一起快乐学中文 ตรง快来快来นะคะ快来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 เจ้าอันเจ้าอันอรุณสวัสดิ์หนีฮาว หนีฮาวสวัสดีวันอัน วันอันนะคะราตรีสวัสดิ์ ใจเจี้ยน ใจเจี้ยนลาก่อนไหโยชิงชิงก็คือเชิญไหโยชิง เซี่ยเสีย ขอบคุณ เกินตุ้ยผู้ฉีตุ้ยผู้ฉีก็โค้งคำนับลงไปขอโทษนะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ เจ้าอัน หนีห่าว วันอัน ใจเจี้ยน ไหโยชิง ไหโยชิง เซี่ยเสีย เกินตุ้ยผู้ฉีโค้งคำนับลงมานะคะ ก็คือแสดงความขอโทษนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ฟังเพลงแล้วเราลองทำท่าประกอบดู ถ้าเราทำท่าถูกเนี่ย แสดงว่าเราก็พอจำได้แล้วว่า เพลงในคำศัพท์นั้นมันแปลว่าอะไรนะคะ อ่ะ ลองไปดูพร้อมกันนะ ทำท่าตาม เราซื้อก็ทำไม่ค่อยทันเหมือนกันนะ เพราะเพลงมันก็ค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกไปนะคะ อ่ะ จากเพลงนะ ทำท่าไปพร้อมๆกันดูนะ
我们拿起笔，我们放下笔，我们打开书，我们合起书，我们站起来，我们坐下来，我们一起快乐学中文。快来快来，
快来快来，
快来快来，
快来快来！
早安你好，晚安再见，还有请谢谢跟对不起。
我们拿起笔，我们放下笔，我们打开书，我们合起书，我们站起来，我们坐下来，我们一起快乐学中文。
快来快来，
快来快来，
快来快来！
快来快来！早安你好，晚安再见，还有请谢谢跟对不起。
ก็ลองกลับไปทำดูนะคะ ถ้าเราทำท่าได้แสดงว่าเราก็พอที่จะจำเนื้อหาในเพลงได้แล้วนะคะ ถ้าเราทำท่าตามได้ถูก แล้วเราก็จะได้ทั้งคำศัพท์ ไปแล้วเราก็ได้ร้องเพลงได้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปจดคำศัพท์ได้นะคะคำศัพท์ที่เราซื้อให้ไว้ อันนี้ เราจะจด สั้นๆก็ได้นะ อย่างเช่นเราจดชื่อเพลงนะคะ我们学中文ใช่ไหมเราก็จดตรงนี้เต็ม แต่ตรงนี้เราก็จดแยกก็ได้拿起笔เราก็เอาแค่ตรงนี้ก็ได้拿起笔แปลว่าหยิบดินสอขึ้นมานะคะ放下笔วางดินสอลง 打开书เปิดหนังสือ 合起书 ปิดหนังสือลงนะคะ 站起来 เราก็เนี่ยจดแยกเป็นคำๆมาก็ได้นะคะ 站起来 ยืนขึ้นมา 坐下来坐下来 นั่งลงมานะคะ เราจดแยกเป็นคำมาแบบนี้ได้นะ แล้วก็ 我们一起快乐学中文 อันนี้เราจดเต็มๆเลยก็ได้นะคะ 快来快来 เราจดคำว่า快来หนึ่งคำก็ได้ เพราะ快来ก็คือมาเร็วหรือมาเร็วๆนะคะ แล้วก็จดคำศัพท์อันนี้ 早安你好晚安再见 เนี่ยจดเรียงมาเลยนะคะ เราก็จะได้คำศัพท์นะคะ พร้อมกับร้องเพลงได้ด้วย เนี่ย 还有请 เราก็จดเป็นคำมาก็ได้ 请谢谢对不起นะคะ จดแยกมานะ ลองฝึกดูนะคะ เราลองฝึกไปร้องกับเพลงดูอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็下课了下课了ลองไปฝึกร้องเพลงดูนะคะ ฝึกร้องเพลงและทำท่าตามนะคะ ถ้าร้องเพลงและทำท่าตามได้ เราก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ได้เร็วขึ้นนะคะอ่ะสำหรับ今天ก็下课了下课了เลิกเรียนแล้วนะคะ同学们再见再见。